จำได้ไหม จำไม่ได้ ทำไมถึงจำไม่ได้ ประโยคเหล่านี้นะคะ พูดเป็นภาษาเกาหลีว่ายังไงไปติดตามพร้อมกันค่ะ สวัสดีค่ะ 안녕하세요 NamPhanasa ค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ประโยคคำถามที่ว่าจำได้ไหมภาษาเกาหลีพูดแบบนี้นะคะ 기억나요 기억나요 คำว่า 기억 แปลว่าความจำหรือความทรงจำนะคะ ส่วน 나요 แปลว่าออกหรือออกไหม ฉะนั้นนะคะ ประโยคนี้จะแปลว่าความทรงจำหรือความจำเนี่ยมันออกไหมหรือจำได้ไหมนั่นเองค่ะ แต่หากว่าเราต้องการถามผู้ใหญ่นะคะว่าจำได้ไหมคะ ต้องใช้รูปสุภาพโดยการถามแบบนี้นะคะ 기억나세요 기억나세요 ในส่วนของการตอบก็ง่ายมากเลยนะคะ หากต้องการบอกว่าค่ะจำได้ค่ะ ก็แค่พูดว่า 네 기억나요 네 기억나요 แต่ถ้าหากว่าจำไม่ได้ค่ะ ก็ตอบแบบนี้นะคะ 기억 안 나요 기억 안 나요 จำไม่ได้ค่ะ หรือหากต้องการพูดว่าทำไมถึงจำไม่ได้ พูดแบบนี้นะคะ 어떻게 기억 못해요 어떻게 기억 못해요 ทำไมถึงจำไม่ได้ คำว่า 어떻게 แปลว่าอย่างไรนะคะ 기억 ความจำหรือความทรงจำ 못 ไม่สามารถ 해요 ทำนะคะ เพราะฉะนั้น 어떻게 기억 못해요 ทำยังไง เป็นมายังไง หรือว่าทำไมถึงจำไม่ได้ 어떻게 기억 못해요 มาดูประโยคสุดท้ายกันนะคะ หากต้องการพูดว่าทำไมถึงจำได้หมดเลย พูดแบบนี้นะคะ 어떻게 다 기억해요 어떻게 다 기억해요 คำว่า 어떻게 แปลว่าอย่างไรนะคะ 다 ทั้งหมด 기억해요 จำได้ ฉะนั้น 어떻게 다 기억해요 ทำไมถึงจำได้ทั้งหมดเลยล่ะ เป็นไงบ้างคะเนื้อหาวันนี้ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ อย่าลืมพูดตามแล้วก็นำไปใช้บ่อยๆนะคะ แล้วพบกันใหม่ครั้งหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ